สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมจะมาสรุปเลขเด่นเลขรองจาก 5 สำนักนะครับ จะมีเดลินิวส์ไทยรัฐ บางกอกทูเดย์ ไทยราษฎร์ และมหาทักษา เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ก่อนอื่นเลย ผมขอย้อนไป 2 งวด ที่ผมทำคลิปวิเคราะห์สรุปเลขเด่น เลขรอง 5 สำนักให้นะครับ ในงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 เลขที่สรุปให้เข้าที่เลข 17 และ 38 ครับ ส่วนในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เลขที่สรุปให้เข้าที่เลข 95 ครับ เรามาดูต่อกันเลยครับ ว่างวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 มีเลขอะไรกันบ้างครับ เลขเด่นมี 3 ตัวคือ 4 6 7 เนื่องจากเลข 4 6 7 มี 4 จุดนะครับ นำมาจับเลข 3 ตัวและ 2 ตัวจะได้เลข 4 6 7 4 6 4 7 และ 6 7 ครับ เรามาต่อกันที่เลขรองกันนะครับ จะมี 5 ตัวคือ 2 3 5 8 และ 9 ครับ เนื่องจากเลข 2 3 5 8 9 จะมี 3 จุดครับ นำเลขรองมาจับคู่ 2 ตัวได้เลข 2 3 2 5 2 8 2 9 3 5 3 8 3 9 5 8 5 9 และ 89 ครับ ผมขอนำเลขเด่นและเลขรองมาจับคู่ 2 ตัวได้เลข 4 2 4 3 4 5 4 8 4 9 6 2 6 3 6 5 6 8 6 9 7 2 7 3 7 5 7 8 และ 79 ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ